เบลล่า เล่นจริง เจ็บจริง ยิงธนูจนมือแหก แอบหวานรอบสื่อ ชวนเวียร์มาดูหนังด้วยกัน ถึงกับออกปากเองเลยว่าจัดเต็มที่สุดในชีวิตแล้วจริงๆ สำหรับนางเอกซุปตาร์เบลล่ารานี แคมเปญหลังถูกเจาะไมค์ถามถึงประสบการณ์การรับบทนำครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องอิเรียมซิ่ง ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่เบลล่ารานีจะเล่าไปขำไปถึงการทำงานในกองถ่ายและความทุ่มเทของเธอที่ต้องเล่นจริงเจ็บจริงจนได้แผลกลับมาเท่านั้น แต่เจ้าตัวยังเผยถึงโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนอีกว่า เอ่ยปากชวนพระเอกหนุ่มคนสนิท เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศมาร่วมชมภาพยนตร์เรื่องนี้รอบสื่อมวลชนด้วย เบลล่าขอสวมบทอีเรียมขี่ควายไขฮาในอีเรียมซิ่ง เรื่องนี้เบลเต็มที่มากๆ เพราะเป็นเรื่องที่อยากเล่นจริงๆ ไม่เล่นไม่ได้ สนุกทุกฉากเลย ขนาดฉากเล็กๆ น้อยๆ ยังสนุก ไปถ่ายกันแบบธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีตึกเลย คือมันต้องเต็มที่อ่ะ เพราะเบลเองก็อยากเต็มที่กับหนังเรื่องแรกของเบลด้วย ลุ้นเหมือนกัน เรื่องเจ็บตัวก็มีทุกวัน อย่างเช่น เรื่องยิงธนู คือแค่ยิงธนูก็มือแหกแล้ว และไหนจะต้องลงน้ำอีก มันเป็นสถานที่จริงหมดเลย ซึ่งตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันนะคะ การถ่ายใต้น้ำ แต่พอได้ถ่ายจริงๆ ก็โอเค สำหรับรายได้ เอาจริงๆนะ ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลย คิดแค่ว่าเต็มที่ที่สุดก็พอ เบลทำเต็มที่มากๆจริงๆ แต่ถ้าได้ดีก็ดี ไม่ถึงกับบนจริงจังนะ แต่มีอธิษฐานในใจ ส่วนพี่เวียเขาก็ชม เขาบอกว่า ซี จี สวย คือข้ามหนูไปเลย วันนี้ก็ชวนมาดูด้วย แต่ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า รู้แค่ว่าเก็บบัตรไว้ให้แล้วสองใบ